สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับ ธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าวครับ สี่ มีนาคม สองห้าหกหก มีอะไรครับไปดูครับ วันนี้ สี่ มีนาคม สองห้าหกหก ที่เพจกรุงไทยแคร์ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาครับได้ขึ้นข่าว มีรายละเอียดนี้ครับ สมาคมธนาคารไทย และธนาคารสมาชิก มีแผนการปรับปรุงระบบกลางการโอนเงินและการชำระเงินข้ามธนาคาร ในวงเล็บพร้อมเพย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการให้ดียิ่งขึ้น ในช่วงเวลา ศูนย์สองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์สองจุดสามศูนย์ น ของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าไม่สามารถทำรายการโอนเงิน หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำธุรกรรมข้ามธนาคารได้ในช่วงเวลาดังกล่าว ทั้งนี้ลูกค้ายังสามารถทำธุรกรรมภายในธนาคารเดียวกันได้ตามปกติ สมาคมและสมาชิกนะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงในความไม่สะดวกในครั้งนี้ และขอให้ลูกค้ากรุณาวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้า หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  ครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรุงไทยแคร์ครับ จะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับ สวัสดีครับ